กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ค่ะ มาพบกับช่องบ่าวต้ายบ้านนาChannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอเนาะ เคยกินบ่พ่อแม่พี่น้อง ตำบักเดื่อเนาะ ตำบักเดื่อแซบๆพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ผักกับแกล้มก็จะมีใบมันเนาะ มีบักเดื่อบักม่วงเนาะ สำหรับไผมักเปรี้ยวเนาะ มากินนำกันแซบๆพ่อแม่พี่น้อง จวดอีกแล้วมื้อนี้เนาะ อาหารแบบบ่มีไผเฮ็ดเนาะ คักๆ ผักบ่ครบพ่อแม่พี่น้อง เข้ากันพ่อแม่พี่น้อง ตำใส่มะขามเปียกพ่อแม่พี่น้อง ส้มๆจักหน่อยเนาะ มา กินกับมะม่วง ถ้าไผมักส้มเนาะ กัดมะม่วงใส่ก็ได้ มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศหม่องเก่าเนาะ ฮ่มต้นม่วงหม่องเก่าเนาะ หม่องนั่งเย็นนอนเย็นเนาะ บ่มีตะไคร้เนาะ มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆ สูตรนี้คิดขึ้นเองเนาะ ตำบักเดื่อเนาะ ปกติก็เคยกินแต่เมี่ยงมัน แซ่บคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มะขามเปียก แล้วก็ใส่ปกติเนาะ เครื่องปรุงเนาะ ไผมักส้มก็ใส่ส้มพ่อแม่พี่น้อง ไผบ่ส้มก็กัดมะม่วงใส่ก็ได้เนาะ จั่งใดก็ฝากช่องให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ต้นมันอยู่หลังโรงงานเนาะ ดกๆ พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยไปปิดมาตำเนาะ แซ่บๆ อันนี้ก็โรงงานเนาะ เสียงอาจสิดังแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยนำ FC ทุกคนเนาะ มา คักคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มันสิออกคล้ายๆ ตำหมากเบนพ่อแม่พี่น้อง ฮู้จักบ่หมากเบน หมากเบนต้นที่มันเป็นหนามๆ เนาะ ออกสไตล์แบบเดียวกันเนาะ แต่มันบ่แข็งนะ หมากเบนมันสิแข็งกว่านี้เนาะ อันนี้ตำบ่เบิดเนาะ มาแซ่บนำกัน ไผบ่เคยตำก็เอาไปตำเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับอยู่บ้านเฮาหมากเดื่ออาจสิหลายเนาะ บ่ฮู้คนไทยเขาสิเอิ้นหมากหยังเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหมากเดื่อเนาะ ประเทศลาวเฮา มา แซ่บคือเก่า แกล้มกับหมากม่วงเนาะ ถ้าไผมักส้มเนาะ กัดหมากม่วงพอดีว่าใส่ บ่ได้ส้มปานใดเนาะ ตำเมี่ยงเนาะ อีกวิธีหนึ่งก็จ้ำก้อยแจ่วปลาแดกมาเนาะ หรือว่าแจ่วปลาร้าเนาะ ซอยตะไคร้นำ หมากพริกกัดใส่นำ โอ้ย แซ่บรุ่นนั้นเนาะ แบบนี้ก็แซ่บคือกันพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกัน คันเฮากินล้าๆ มันสิแค้นคอจั่งใดล่ะ คันเฮาตำนี่มันสิกินง่ายกว่ากันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บพ่อแม่พี่น้อง กินผู้เดียวบ่เบิดพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้ายบ้านนาChannel แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย